แฟนคลับช็อก พัคมินแจ นักแสดงเกาหลีใต้วัย สามสิบสอง ปี เสียชีวิตกระทันหันที่ประเทศจีน เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าและข่าวช็อกสำหรับแฟนคลับของคนในวงการบันเทิงเกาหลีใต้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ โดยเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีสำนักข่าวเกาหลีใต้รายงานข่าว พัคมินแจ นักแสดงหนุ่มเสียชีวิตในวัย สามสิบสอง ปี จากอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันที่ประเทศจีน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยทางน้องชายของเขาได้โพสต์ข้อความเสียใจกับการจากไปของพี่ชายว่า พี่ชายอันเป็นที่รักของผมได้จากไปอย่างสงบแล้ว ผมหวังว่าคนมากมายจะสามารถจดจำพี่ชายของผมได้ ต้องขออภัยหากผมไม่ได้เรียนแจ้ง ขณะที่ต้นสังกัดของพัคมินแจได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการด้วยว่า พัคมินแจนักแสดงมากความสามารถผู้รักในการแสดงและทำอย่างดีที่สุดอยู่เสมอ ได้เดินทางไปสวรรค์แล้ว พวกเรารู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับความรักและการ support สำหรับพัคมินแจตลอดมา แม้ว่าเราจะไม่เห็นเขาแสดงอีกต่อไป แต่เราจะจดจำเขาในฐานะนักแสดงของเราอย่างภาคภูมิใจ ขอให้เขาไปสู่สุคติ ทั้งนี้พิธีศพจะจัดขึ้นในวันที่ สี่ ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยสถานที่ฝังศพยังไม่ได้มีกำหนดแต่อย่างใด ท่ามกลางชาวเน็ตและแฟนๆจากทั่วโลกต่างออกมาคอมเมนต์แสดงความเสียใจกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ